สวัสดีครับเพื่อนๆพามาชม ซี เอฟ สามร้อย นะครับตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัว Special Enduro นะครับผม จะเป็นตัวล่าสุดเลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผม ชุดแต่งมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวพาไปดูนะครับผมนี่ครับ จากสายตาที่มองเห็นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสติกเกอร์สีขาวดำนะครับผม นี่ครับผม ตัวนี้มากับขอบล้อ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ เป็นล้อของริมนะครับ มาพร้อมกับสติกเกอร์คาดดำแดงขาวนะครับผม แล้วก็ในส่วนของปั๊มเบรกก็ยังเป็นปั๊มเบรกของนิชินเหมือนเดิมนะครับผม ตัวหน้าก็จะมีตัว เอ บี เอส ให้ด้วยนะครับผมเบรกหน้านะครับ แล้วก็จะมีตัวครอบโช้คนะครับ ตัวนี้ก็จะมีติดปกติอยู่แล้วนะครับ ชุดบนอ่า ชุดไฟหน้าก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม ตกแต่งด้วยลายสติกเกอร์ เอช ทู ซี นะครับ มาพร้อมกับ ตัวครอบเบรกนะครับ เป็นยางนะครับ ตัวนี้สีแดงนะครับ ตัวหน้าก็จะเป็นดิจิตอลนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ต่อปลั๊กนะครับผม ตัวน้ำมันอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด ลิตรนะครับผม มีอะไรอีกเพิ่มเติมนะครับ นี่ก็จะมีตัว เอ่ออกล่างนะครับ ผมเป็นของ เอช ทู ซี นะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้ แข็งแรงนะครับผม อันนี้คือแถมให้กับตัวรถเลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี่ครับผม ข้อปั๊มนะครับ ปั๊มหลังนะครับผม ของ เอช ทู ซี นะครับ ตัวนี้พักเท้าหลังก็จะเป็นมาเป็นแบบโครเมียมนะครับผม ล้อหลังเหมือนกันนะครับ เป็นของริมนะครับผมอันนี้ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ มาพร้อมกับชุดเบรกของนิชินนะครับ เอ บี เอส นะครับผมหน้าหลังนะครับ ชุดโช้คนะครับก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับผมใครที่สนใจก็ แนะนำให้เปลี่ยนชุดโช้คหลังด้วยนะครับผมจะขี่ดีกว่านี้เยอะเลยนะครับผม ตัวนี้จะมีกันตกหลังให้ด้วยนะครับ นี่ ครอบโซ่นะครับจะเป็นของ เอช ทู ซี นะครับผมนี่นะครับ แล้วก็มีตัว ครอบเฟรมนะครับผมสีแดงนะครับ ตัวนี้จะเป็น ครอบเฟรมกันร้อนกันรอยนะครับผม ก็สวยงามแล้วจะมีครอบโซ่นะเป็นของ เอช ทู ซี นะครับนี่ ครับผม ตอนนี้รถเข้ามาหนึ่งคันนะครับจะเป็นตัว ซี เอฟ สามร้อย ตัว Enduro นะครับผมตัว Special นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สี่ สี่ หก หนึ่ง หนึ่ง สอง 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 นะครับ หรือว่าติดต่อที่เพจได้เลยนะครับผม โอเคนะครับทุกคนครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ